ขอวีซ่าแคนาดา รอมา สามถึงสี่ เดือนแล้ว ยังไม่ทราบผลวีซ่าเลย ต้องรออีกนานแค่ไหน <laughs> เคสนี้คือได้ยื่นส่งเอกสารจ่ายค่าวีซ่าไปหมดแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับแคนาดาในตอนนี้ อาจจะต้องรอสัก ห้าถึงหก เดือนหรือเปล่า มีคนถามว่าทำยังไงให้ผ่านเร็วขึ้น รู้ผลเร็วขึ้นอะไรเงี้ย คือคนที่จะรู้ผลเร็วกว่าคนอื่นนะครับ หนึ่งก็คือจดทะเบียนสมรสกับชาวแคนาดาแล้ว ทะเบียนสมรสไทยก็ได้ อันนี้มีคนมา confirm ว่าได้เร็วกว่าจริงๆ เหมือนลำเอียงยังไงไม่รู้นะ แต่เขาคงเห็นความน่าเชื่อถือไง เออ มีทะเบียนสมรสแล้วนี่ ฉะนั้นก็บอกแฟนเลย มาจดก่อนที่จะขอ จะเร็วกว่า แล้วก็มีโอกาสผ่านสูงกว่าแน่นอน แล้วก็กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เคยมีวีซ่าแคนาดาแล้ว แต่อาจจะหมดอายุหรืออะไรพวกนี้ แล้วก็ครั้งนี้คือการขอเป็นใบที่สอง สติกเกอร์วีซ่าใบที่สอง ก็เร็วขึ้นนะครับ ที่เคยทำก็ประมาณ สองถึงสาม เดือน <laughs> ที่ขนาดเคยมีวีซ่าแล้วนะ ฉะนั้นคนที่ขอเป็นครั้งแรกก็ครับรอไปเลย สี่ถึงหก เดือน แต่ว่าถ้าได้วีซ่าแคนาดาแล้วเนี่ยมันก็คุ้มเพราะว่าจะได้เท่ากับอายุพาสปอร์ตที่เหลือของเรา ฉะนั้นพาสปอร์ตเราหมดอายุวันไหนล่ะ วีซ่าก็จะหมดวันนั้น แล้วตอนนี้เป็นพาสปอร์ตไทยก็เป็น สิบ ปีแล้วด้วย อายุ สิบ ปีด้วย ฉะนั้นก็คุ้มแน่นอน แล้วก็จะเข้าได้ครั้งละ หก เดือน